เคยมีคนเล่าว่า ตอนนั้นทำงานขุดหน้าดินอยู่แถวอยุธยา วันหนึ่งจอบไปกระทบอะไรแข็งๆ นึกว่าเจอไหทองคำ ที่ไหนได้ เป็นผอบเก่าคร่ำคร่า ลายแปลกๆ เหมือนไม่ใช่ของคนเป็น เพื่อนร่วมงานทัก อย่าไปยุ่งเลย มันของโบราณ มีเจ้าของ แต่ตอนนั้นก็อยากรู้อยากเห็น เปิดผอบออกมา ข้างในมีเส้นผมสีดำขลับ พันอยู่กับกระดูกนิ้ว คืนนั้นฝันร้ายทั้งคืน เห็นผู้หญิงผมยาว หน้าขาวซีด ยืนจ้อง เสียงแว่วๆในหู เอาของข้าคืนมา พอรุ่งเช้าก็รีบเอาผอบไปคืนที่เดิม จุดธูปขอขมาใหญ่เลย แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น หลังจากวันนั้นก็เจอเรื่องแปลกๆบ่อยขึ้น ไฟดับเอง คนงานทะเลาะกันเอง เจ็บป่วยกระเสาะกระแสะ สุดท้ายต้องย้ายที่ทำงานหนี จำไว้เลยนะ ถ้าเจอของเก่าแก่ที่ไม่รู้ที่มาที่ไป อย่าไปแตะต้องเลยดีกว่า เพราะบางทีสิ่งที่อยู่ในนั้นอาจจะไม่ได้อยากกลับไปอยู่เฉยๆอีกต่อไปแล้วได้ก็ไป